ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะค่ะและเพจคองพาโชคเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ได้มาตามแนวทางเนาะค่ะ พ่อศักดิ์เนาะค่ะว่าพ่อศักดิ์จะเด่นให้ตัวใดจะฟันให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปติดตามรับชมเนาะค่ะ จากพ่อศักดิ์พร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่น้องเอ้ยซิวเป็นซิวมัน
มามามา
อ่ะสวัสดีครับพ่อศักดิ์สวัสดีครับ
มามามา เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี
โอ้เมื่อนี้มาแบบแปลกแบกแนวใหม่
อืม อืม
นะครับ มาแบบนอนไห้ได้พี่น้องที่ครับผมอ่ะงวดนี้เอ้าพ่อศักดิ์
นอนให้เลย เอามาเอาเอาเอามาเอามา
หลักฐานเป็นไงหลักฐานงวดที่แล้ว
แบบนอนมาเลย
แบบนอนมาเลยตัวนี้
อายะงวดที่แล้ว
ครับผม
มันดับบน มันลงล่าง
อืม
ผมบอกพี่พี่น้อง
อันเจ็ด
FC เอาอยู่ตัวพ่อ
เจ็ดเจ็ดอันสองนะอายะ แต่ว่าหังอยู่ล่างอีก
ครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับพี่น้อง FC มาตามต่องวดกับพ่อศักดิ์กันนะครับงวดประจำวันูที่หก
ศ นย์สี่
นะครับผม
เอาไหมเอาไหมศูนย์สี่เจ็ดเก้าห้าห้าตัว
ยังแค่เขียนไว้มุมหุ่นวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าตัว
ยันบ่
อืม
ห้าตัวมา
พ่อ
มาสองตัว โอ้ยห้าตัวมาสองตัวนี่นี่
ครับ
ห้าตัวมาสองตัว
โอ้ มาศูนย์กับเก้า
ละ แมนล่างอย่างเดียว
ครับ
ล่างอย่างเดียว
อืม โอ้เสียดายแล้วพ่อศักดิ์งวดที่แล้วเนาะ
เลยเลยได้เด่นบ่เสียดายบ่ต้องเสียดายเอาไหมเอาไหม
ครับผมเอาไม่เนาะ
เด่นล่าง เลยประกบคู่
ครับผม
สี่ห้ายี่สิบยี่สิบตัวได้นี่
ครับ
สามารถเด่นได้ศูนย์สี่ศูนย์หก
ครับผม
ศูนย์เก้าสี่หกสี่เก้ามันดอกยัง
มันออกตัวบนหรือล่างผม
ล่างนี่นี่นี่ล่างล่าง
อ๋อล่างล่างออกศูนย์เก้าครับ
อะไรเงี้ย
โอ้
ดอกศูนย์เก้าอันนี้ อันนี้ออกออก ออกแล้ว ตัวนี้ออกแล้ว
ครับ
<coughs> งวดนี้งวดนี้ปืดจึบ
นะ เอาตำราของพ่อศักดิ์กันพี่น้อง
ศูนย์สองสามห้าหกห้าตัว ห้าตัวมาสองตัว ห้าตัวมาสองตัว ล่าง <coughs> ห้าตัวนี่มันจะมาสองตัว
ครับ
ครับผม
ขั้น ขั้นบ่ถึกบ่มีจักตัวอยู่นี่
ครับ
<coughs> หมดจะมานี่
ครับ
เด่นมาแล้วเด่นมาแล้ว เด่นล่าง สองสามสองห้าสองหกหกสองหกสองหกสามหกห้าหนึ่งสองสามงวดที่แล้วหาตัวงวดนี้หกตัว
ครับผมเมื่อที่เราหาตัวเนาะสัก
ตัด
ตัดหกสอง
ตัด ตัด
สองสามอ้าวพี่น้องพี่
ตัด เหลือสี่ตัว
เหลือสี่คู่สองห้าสองหก
เอาละ หกสาม
หกสามหกห้าโอ้
เน้น
เน้นหกสามกับหกห้า
เรียนหกสามพี่น้องเอ้ย
หกสามหนักกว่าหมู
ถือใจไงแต้มพี่น้อง
เน้น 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 เน้น
หกสองกับสอ้งสามนี่ตัดออกคุณพ่อศักดิ์
โอ แตกอีกว่าเนี่ย
เน้น
เขียนตัวใหญ่ได้พอหกสามเนี่ย้มันปวดแต่
ครับผมโอ ยเน้น
เน้น เน้นหกสาม
เอาพ่อสักดึงออกมานี่ด้วยว่าดึงออกมานี่
อืม
เด่นเด่นสี่คู่
อืม
อันใหญ่ๆแยกหมู่เลย ครับผมนานบัดเอาพี่น้องพี่บ่ต้องไล่ตา
เด่นล่าง
ครับผม
สองห้าสองหก
ครับผม
สองห้าสองหก หกสามหกห้า
แต่หนักที่สุดคือหกสาม
ครับ
ก็นั่นก็เป็นตัวร่อง มาเด่นที่สุดคือหกสามกับหกห้า
ที่แน่ๆนี่ละที่แน่ๆก็ต้องหกตัวนี่ละ
กับหกตัว
แต่ว่าตัวก็ซื้อไว้ ซื้อไว้ก็ซื้อสี่ตัวนี่
สองสองสามกับหกสองนี่ พ่อศักดิ์ตัดออกเนาะมันมันเป็นคือตัดออกพ่อศักดิ์บ่บ่มีใน
ตัด ดับ
ในดับ
ดับ ดับดับ
โอ
ดับดับ
้
<coughs> อยู่บ่ท่าน
ดับสอง
เออดูบ่คู่ดับคู่
ดับโคโอ้งวดนี้ดับโค
ดับดับดับคู่นี่ ดับคู่
จะมาขี้
ประกบแล้วหกหกสองดับแต่สองหกบ่ดับเด้
ขับสองพระพุทธครับ
พอดับวิธีใดนอ
<laughs>
ดับวิธีใดนอเลขติดก็คือมีอยู่ แต่ว่ากระดับแล้วละซื้อก็ซื้อตัดสี่ตัวนี่
ครับผมซื้อซื้อซีคูนี่น้องศักดิ์เนาะ
ซื้อสี่ตัว
เอาพี่น้อง FC อ่ะ
บนบนบนก็บ่มั่นใจบน แต่ว่า แต่ว่าจังไดบนบนก็ยังไงอยู่
เอาเอาบนน้ำ
บน สี่แปดเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดสี่แปดห้า
ครับผม
แปดหกหนึ่งสองสามสี่ติด ติดบน
ติดบนหนึ่งสองสามสี่
ติดบนดี
ครับผม
บ่มีบ่มี
ครับผมอ้าวบ่ตัดออกเนาะแปดหารบัตรพี่น้อง
แปดห้าบ่มี อันนี้ติดบ่พลาดจักเทีย
ครับผม อ๋อ ถ้าติด ติดหนึ่งกับสี่กับสองกับสามนี่
แมนเอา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 บาดีหนึ่งสองสามบ่มี
มา ครับผม
มีแต่สี่
ครับมิตรซี
สี่ตัวเดียว
ครับ
โอ้ถือว่าทั้งหมดเรื่องล่างวันนี่เลขพ่อศักดิ์งวดนี่
ครับผม
อาญะอาญะ
โอ
สี่เจ็ดนี่ก็บ่ธรรม้ดาแล้ว
ตัวนี้บ่ปานใดตัวนี้บ่ปาน
เออ
ครับผม
ใดโนดไว้
แมนแมนแต่สี่เจ็ดเด่น
ตัวสี่แปด
แต่
เลยล่ะ
ว่าไหนเนาะ
บ่บ่
สี่เจ็ดกับแปดสี่
ครับสี่เจ็ดนี่เด่นเลยล่ะ
ไอ้แปดไอ้เจ็ดสี่กับแปดสี่เด่น
ครับ
อาญะอาญะเลย
ที่สุด เอาพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
รอบ
FC
FC
ใส่
ครับ
ใส่เป็นใส่
ครับผม
พิจารณาเอาเด้อตัวเลขแนวทางของพ่อศักดิ์ครับผม ครับบ่ธรรมดางวดนี้ครับรู้สึกว่าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเลย
เขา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 เป็นเขา
ครับบ่ได้ว่าสั้นว่าซี่ดอกเด่นให้เลยพี่น้องเลขล่างนี่หกสาม
ครับผม
เลขบนนี่เจ็ดสี่ครับพี่น้อง
เฮ้ย
ครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาไปเลยฟัน
ใส่ใส่ ใส่ไปโลดใส่ไปโลด
พอแล้วฟันให้แล้วพี่น้องเลย
หกสามกับเจ็ดสี่อ่ะบนล่าง
บนล่างเลยพี่น้อง
ใส่ เลย
ครับผม
ใส่หลายได้หลายทุ่มโลดตัวละยี่สิบบาทนี่ทุ่ม
ครับได้ยิน
เอาเอา
เลย
ตัวพี่น้อง
เอาบัดนี้ถามพ่อศักดิ์ลูกบัดนี้พ่อศักดิ์งวดนี้ทุ่มหนักแล้วบ่พ่อศักดิ์
หนักแล้ว
ตัวเท่าไหร่พ่อศักดิ์
ควักควักกระเป๋าตัวละยี่สิบบาท
ว้า
ทุ่มเป็นทุ่ม
ทุ่มเต็มที่แล้วมาพ่อศักดิ์
รอบนี้ทุ่มเป็นทุ่ม
ทุ่มตัวที่สองห้าสองหกหกสามห้าห้าเอ้ยหกห้าตัวนี้บ่พ่อศักดิ์
แมนแมน
โอ้เอาพ่อศักดิ์จัดหนักจัดเต็มไปพี่น้องที่ครับผมงวดที่แล้วนะครับศูนย์เก้าพ่อศักดิ์คือบริทุ่มงวดตรงนึงครับมันเป็นเลขดับทุ่มเลขดับพอดีเนาะ
ศูนย์ศูนย์เก้ามันมันดับศูนย์หลักสิบแต่บน มันไปออกล่างบาทนี่
ครับผมโอ้ไปออกล่างศูนย์
บนหนึ่งสองสามสี่
ครับ
หนึ่งโอ้ยแมนบนนะมันอุ้ยบ่แมนศูนย์หนึ่งสองสามงวดที่แล้ว
นับถือบ่ติ
ครับผม
ดับเบิดบาดนี้ศูนย์อันสองดับสองดับหลักสิบบน
ครับ
ก็ไปหน่วย
อืม
สองศูนย์หนึ่งสองสามตัดเบิด
ครับผม งวดนี้
ตัดบนตัดแตะบน
กับทัศบน
อืมตัดแตะบน
ล่างไม่ได้ตัดเนาะ
ล่างบ่ได้ตัด
ครับผมมันทันให้บนไปลงล่าง
เออเออมันลงล่างบานนี่ก็
เอางวดนี้ FC ครับผม
ตัดเป็นบนเป็นล่าง
งวดนี้พ่อศักดิ์มาแล้วครับผมศูนย์สองสาม
มาแล้วบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ห้าหก คือล่างนะครับศูนย์สองห้าหกล่างนะครับงวดนี้พ่อศักดิ์เด่นล่างนะครับ เด่นสุดๆงวดนี้คือหกสามกับหกห้านอกสองหกกับสองหาเป็นตัวร่อง ส่วนบนพ่อศักดิ์อดใจบ่ไหวที่แรกว่าจะให้ตารางนะพี่น้อง ก็เลยให้บนไปพร้อมเจ็ดสี่กับแปดสี่อ่ะถูกใจเบ้าแหลมกันพี่น้อง
เด่นหลายสำนักครับพี่น้องที่เด่นให้พี่น้องเพราะว่ามีหลายสำนักที่แบบว่าตัวเลขเพิ่นเข้าแบบแต่ละงวดก็เข้าเนาะครับเนาะครับมางวดนี้มันก็ครับเป็นตัวเลขที่ชนกันนะพี่น้องครับเลยให้พี่น้องเอาระวังไว้จักนิดนึงครับสำหรับตัวที่ครับ
ครับผม ครับผม
ส้นกันไรบอกส้นกันไรสำนักบอก
ชนกันหลาย
หกสามนี่ล่างเพิ่นเน้นมาเลยครับ
แน่
บนนี่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์จังซี่นะครับผู้บางสำนักเพิ่นก็ครับเด่นมาให้เฮา
โอ้
อ่ะ บัดที่นี่ เอาตั้งตรงๆมานี่อีกหน่อยให้พี่ซี่ของแอดได้แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอา
ตรงเพิ่นเอียงเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เลขพอซักกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปเทละช่องเทละช่องกันพี่น้อง เพราะว่า